สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับสู่ Super Comment by Supersamart ครับผม หลายคนครับเห็นผมเอารูปนี้ขึ้นมา คงคิดว่าเราจะมาพูดเกี่ยวกับซีรีส์ดังเกาหลีใช่ไหมครับ Squid Game ไม่ใช่ครับ คนคนนี้คือโค้ชคนใหม่ของทีมชาติมาเลเซีย และเมื่อไม่นานเองครับ ได้มีข่าวประกาศออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับว่าโค้ชคนใหม่ของทีมชาติมาเลเซียครับกุนซือคนใหม่เป็นคนเกาหลีใต้อีกแล้วครับผมเป็นคนที่3แล้วครับที่เข้ามาอยู่ในอาเซียนของเราครับกลายเป็นพื้นที่ของอาเซียนครับที่โค้ชเกาหลีใต้จะได้เข้ามาแสดงศักยภาพครับผมโอ้โหต้องบอกว่านำตั้งแต่โค้ชคนแรกครับที่เข้ามาเปิดตลาดปาร์คฮังซอของเรานี่เองครับเข้ามาบุกตลาดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ต้องเรียกว่าโอ้โหโค้ชปาร์คตีตลาดแตกครับและคนต่อมาครับผมก็ชินแทยงครับผมก็เป็นโค้ชอินโดนีเซียครับคนที่2ที่เข้ามาเป็นโค้ชในพื้นที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้และคนล่าสุดครับที่จะมาเป็นโค้ชให้กับทีมในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับเขาชื่อว่าคิมพันกรครับเขาจะมาเป็นโค้ชให้กับทีมชาติมาเลเซียและวันนี้เองครับผมจะพาทุกท่านไปฟังสื่อจากประเทศเกาหลีใต้ที่เขาได้มีการพูดคุยเกี่ยวกับโค้ชเกาหลีใต้ที่มาเป็นโค้ชให้กับชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และก็มีคอมเมนต์จากแฟนฟุตบอลเกาหลีใต้เกี่ยวกับโค้ชคิมพันกรโค้ชคนใหม่ทีมชาติมาเลเซียครับฝากทุกท่านครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจกับผมนะครับเมื่อพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปฟังเนื้อหาข่าวและต่อด้วยคอมเมนต์กันเลยครับ มาฟังเนื้อหาข่าวไปด้วยกันนะครับข่าวเขียนเริ่มต้นมาเลยครับบอกว่าผู้นำเกาหลีฟุตบอลเอเชียอาคเนย์คลั่งโค้ชเกาหลีครับ เขาบอกว่ามันเหมือนราคาหุ้นสำหรับโค้ชเกาหลีในวงการฟุตบอลเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มันกำลังทะยาน และทีมชาติมาเลเซียก็เลือกผู้นำเกาหลีใต้ด้วย สมาคมฟุตบอลเกาหลีครับประกาศเมื่อวันที่ 21 มกราคม 2022 บอกว่าคิมพันกรประธานคณะกรรมการส่งเสริมได้รับแต่งตั้งให้เป็นผู้จัดการทีมชาติมาเลเซียและได้ตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งเพื่อเข้ารับตำแหน่งโค้ชเขาได้กล่าวว่าเมื่อต้นปีที่ผ่านมาหลังจากการแข่งขัน AFF Suzuki ครับที่ไทยได้แชมป์นะครับเน้นนิดนึงเมื่อการแข่งขันสิ้นสุดลงก็ได้มีข้อเสนอจากสมาคมฟุตบอลมาเลเซียมีการยื่นข้อเสนอจากสมาคมฟุตบอลมาเลเซียครับให้เขามาเป็นโค้ชทีมชาติมาเลเซียสื่อได้มีการเสนออีกว่าโค้ชของเกาหลีใต้เนี่ยถูกส่งออกและไปเป็นโค้ชครั้งแรกเมื่อปี 1973 ครับที่ทีมชาติเนปาลหลังจากนั้นออกมาก็มาเป็นโค้ชที่ ภูฏานบรูไนติมอร์ตะวันออกกวมศรีลังกากัมพูชาเมียนมาและล่าสุดก็มาในโซนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับที่เลือกโค้ชจากเกาหลีใต้มาเป็นโค้ชของทีมชาติตัวเองครับ เขาบอกว่าผู้เชี่ยวชาญพบว่าเหตุผลว่าทำไมเนี่ยเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ถึงต้องการโค้ชจากเกาหลีใต้มาเป็นโค้ชทีมชาติเขาบอกว่ากระแสฟุตบอลตอนนี้กำลังแรงอยู่และบอกว่าระดับของฟุตบอลเกาหลีเนี่ยเป็นขุมพลังแห่งเอเชีย และความสามารถในการแข่งขันเนี่ยถือว่าดีเลย แล้วก็โค้ชเกาหลีเนี่ยมีความจริงใจ แล้วก็มีความเป็นผู้นำและเขาก็บอกไว้อีกครับว่านอกจากนี้ยังเป็นประโยชน์ครับที่ชาติเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จะรู้ระดับและทักษะฟุตบอลในระดับเอเชียซึ่งมันสูงขึ้น นะครับได้ดีกว่าเดิมเขาบอกว่าเมื่อเร็วๆนี้ครับอิทธิพลของโค้ชทีมชาติเวียดนามครับไม่ใช่ใครที่ไหนครับปาร์คฮังซอจะไม่พูดถึงคงเป็นไปไม่ได้เขาบอกว่ามันเป็นการขยายตัว ในต่างประเทศของโค้ชเกาหลีใต้ซึ่งเงียบมาระยะหนึ่งแล้วก็ได้รับการฟื้นฟูอีกครั้งในปี 2560 เมื่อโค้ชปาร์คฮังซอครับเข้ารับตำแหน่งหัวหน้าโค้ชทีมชาติเวียดนามเขาบอกว่าผู้อำนวยการปาร์คเนี่ยทำให้เกิดความคลั่งไคล้ในเวียดนามและกลายเป็น ตัวเร่งให้ผู้นำเกาหลีหรือโค้ชเกาหลีเนี่ย ถูกส่งออกไปที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โค้ชปาร์คครับเป็นโค้ชคนแรกครับที่นำเวียดนามไปสู่รองแชมป์ในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย AFC รุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี 2018 ครับนำเวียดนามครับผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศเป็นครั้งแรกในเอเชียนเกมที่จาการ์ตาและปาเลมบังในปีเดียวกัน เขาบอกว่าส่วนทีมชาติชุดใหญ่ครับ เวียดนามยังประสบความสำเร็จโดยการคว้าแชมป์ซูซูกิคัพ 2018 เป็นครั้งแรกในรอบ 10 ปีครับแล้วก็ได้แชมป์ซีเกมในปี 2019 ครับได้รางวัลเหรียญทองครับในรอบ 60 ปี สุดท้ายนี้ก็บอกว่าได้เข้ารอบในรอบที่ 3 ครับการคัดเลือกฟุตบอลโลก 2022 ครับที่กาตาร์เป็นเจ้าภาพแล้วก็โค้ชอีกคนหนึ่งครับเขาพูดถึงชินแตยองครับโค้ชของอินโดนีเซียครับเขาบอกว่า ก็ประสบความสำเร็จเช่นกันครับแล้วสำหรับการเข้ารับตำแหน่งหัวหน้าโค้ชของทีมชาติอินโดนีเซียในเดือนธันวาคม 2019 และสามารถสร้างความเชื่อมั่น กับตำแหน่งรองแชมป์ AFF Suzuki ครับเขาบอกว่าถึงแม้ผลงานจะล้มเหลวครับ ยังไม่สามารถพาอินโดนีเซีย ได้แชมป์เป็นครั้งแรกแต่ว่ารูปแบบการเล่นต้องเรียกว่าถูกใจประทับใจแฟนบอลมากๆและหลังจากนี้ครับผมสำหรับคิมพันกรครับโค้ชใหม่ของทีมชาติมาเลเซียก็กำลังจะ เริ่มความท้าทายใหม่ๆครับกับทีมชาติมาเลเซียและหลังจากนี้คือคอมเมนต์ส่วนหนึ่งครับจากแฟนบอลเกาหลีใต้เรามาฟังกันเลยครับคอมเมนต์ที่หนึ่งบอกว่าว้าวดูเหมือนจะเป็นเทรนด์สำหรับโค้ชเกาหลีใต้ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สงสัยจะใต้ๆเหมือนกันครับเลยชอบครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าไปให้ถึงฟุตบอลโลกโอ้โห คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าโค้ชปาร์คฮังซอและโค้ชชินแตยองได้คะแนนดีเลยกลายเป็นที่นิยมกันน่าจะถูกครับผมดูฝีมือสองท่านแล้วไม่ธรรมดาครับท่านแรกค่อนข้างจะลดไปนิดนึงนะครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่ามันคือหายนะ หรือมันคืออัจฉริยะ <laughs> อันนี้ผมไม่รู้ครับ อีกท่านหนึ่งครับเขามีการพูดถึงประวัติของโค้ชคิมพันกรครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าประวัติของเขาเป็นยังไงครับผมเขาบอกว่า2003 ถึง 2004 ครับที่ฮ่องกงแรนเจอร์ครับ FC ครับ2005 ถึง 2008 ครับเป็นโค้ชที่บูซานไอปาร์คครับ แล้วก็รักษาการโค้ชครับในปี 2006 ถึง 2007 ครับ ที่ปูซานไอปาร์คเหมือนกันครับ ต่อมาครับ 2008 ถึง 2010 ครับเป็นเซาท์ไชน่า AA ครับ 2009 ถึง 2010 ครับผมเป็นทีมชาติฮ่องกงครับ 2011 ครับเป็นหัวหน้าโค้ชของทีมกยองนำ FC ครับที่เกาหลีใต้ครับ 2012 ถึง 2013 ครับ U23 ทีมชาติฮ่องกงครับ แล้วก็ 2012 ถึง 2017 ครับทีมชาติฮ่องกงครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเขายังทำทีมฟุตบอลทีมชาติของฮ่องกงและเขาเคยเป็นโค้ชเคลีกมาก่อนฉันจำชื่อไม่ได้ไม่เป็นไรครับผมบอกไปแล้วเมื่อกี้นี้ครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเป็นการพิชิตเอเชียอาคเนย์อย่างสมบูรณ์แบบถ้า ไทยใช้โค้ชเกาหลีอีกทีมแน่ ของไทยเรานี่ต้องบอกว่าจับมือกับญี่ปุ่นนะครับแต่ยังไม่จับมือกับเกาหลีนะครับผม <laughs> โอเคครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าความสัมพันธ์ระหว่างฮ่องกงกับมาเลเซียไม่ได้เลวร้าย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า คนป่าไม่กลัวถิ่นทุรกันดารอันนี้กำลังบอกว่าเกาหลีใต้พร้อมไปทุกที่ประมาณนั้น โอเคครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเป็นเทรนด์สำหรับโค้ชเกาหลีของชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้น่าจะใช่ครับมาแรงครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเนื่องจากโค้ชจากเกาหลีมีความคุ้มค่าคุ้มราคาพวกเขาเคยใช้โค้ชญี่ปุ่นมาแล้วเอ๊ะคุณนะทีมไหนเนี่ยแต่ก็ไม่ดีตอนนี้พยายามใช้โค้ชจากเกาหลีอยู่แหมใช่ครับตอนนี้ก็ตามนั้นครับตามนั้นครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เมื่อเทียบกับโค้ชชาวยุโรป โค้ชจากเกาหลีเนี่ยราคาถูกกว่าแต่พวกเขาสามารถนำเข้าฟุตบอลชั้นสูงได้ดังนั้นดูเหมือนว่าพวกเขากำลังนำเข้าโค้ชจากเกาหลี โอเคครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ดูเหมือนว่าเขาชอบโค้ชเกาหลีมากกว่าชาติอื่นเนื่องจากความคลั่งไคล้ของปาร์คฮังซอฉันจึงเห็นว่าโค้ชจากชาวญี่ปุ่นไม่สามารถสร้างผลงานได้ดีหลังจากสร้างความล้มเหลวในการแต่งตั้งอากิระนิชิโนะในประเทศไทยแหม ก็ว่ากันไปครับเดี๋ยวค่อยๆพัฒนาไปเนาะก็ตามนั้นครับแต่ปาร์คฮังซอตอนนี้ก็ค่อนข้าง drop ลงมานิดนึงนะครับผม ส่วนอากิระลุงโนะก็ให้เขาครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าคอมเมนต์ต่อมาก็ถามครับถามว่าชินแตยองเนี่ย เป็นโค้ชที่ประสบความสำเร็จใช่หรือไม่ อีกคนนึงก็บอกว่าหากคุณเป็นรองแชมป์ AFF ซูซูกิครับกับอินโดเนี่ยถือว่าคุณทำได้ดีแล้ว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าหลังจากปาร์คฮังซอประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ ในเวียดนามความสนใจในโค้ชเกาหลีก็ดูเพิ่มขึ้นรวมทั้งชินแตยองของอินโดนีเซียด้วยนะโอเคครับแล้วก็คอมเมนต์สุดท้ายครับสั้นๆครับก็บอกว่าการที่ชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีโค้ชเป็นเกาหลีใต้มันเป็นเรื่องที่ทันสมัยใช่ไหม <laughs> น่าจะเป็นความชอบนะครับผลงานออกมาชัดเจนเนาะโอเคครับก็จบไปแล้วครับสำหรับเนื้อหาข่าวที่พูดคุยเกี่ยวกับโค้ชเกาหลีใต้ครับแล้วก็รวมถึงโค้ชคนใหม่ของทีมชาติมาเลเซียครับแล้วก็ผมก็นำคอมเมนต์จากแฟนบอลเกาหลีใต้ครับมาให้ทุกคนได้รับชมรับฟังครับส่วนหนึ่งครับก็ฝากเป็นกำลังใจครับให้กับทุกทีมครับทุกประเทศครับในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับเรามาร่วมกันสร้างความฝันครับเกี่ยวกับ การพัฒนาฟุตบอลในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไปด้วยกันครับ ไม่ว่าโค้ชจะเป็นใครครับ ขอให้ทุกทีมประสบความสำเร็จครับผม แล้วก็วันนี้มาส่งเสียงเชียร์ให้อาเซียนของเราประสบความสำเร็จในกีฬาฟุตบอลครับผม อาเซียนสู้ๆโอเคครับ การแปลครั้งนี้ครับผมแปลจากโปรแกรมอัตโนมัติครับ ถ้ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดผิดพลาดต้องขออภัยมาณโอกาสนี้นะครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ อาเซียนลุย